สวัสดีครับ วันนี้มาขอเสนอนกเขาชวาสีทองนะครับ คู่เกิดคู่นี้ยกคู่สี่ใบแดงนะครับ พ่อเสียงดี พ่อเสียงใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นชวาลูกผสมสีป่าสามใบแดงนะครับ เพศผู้ คู่นี้เป็นสีสีเทาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็สีขาว ตัวนี้ขาวล้วนนะครับ คู่นี้แปดใบแดงครับ คู่เมียเป็นคู่เกิด ส่วนตัวนี้เป็นชวาแดงนะครับ เสียงใหญ่เพศผู้นะครับ สี่ใบแดง คู่นี้เป็นเทาด่างตัวนึงนะครับ ด่างปีกในเพศผู้ ส่วนตัวเมียก็เป็นสีครีมนะครับ คู่นี้ไข่แล้วนะครับ เป็นนกรุ่น สนใจก็ทักมานะครับ คู่นี้ยกคู่แปดใบแดงครับ ส่วนตัวนี้เป็นชวาป่านะครับ เพศผู้ ตัวนี้ห้าใบแดงครับ เป็นนกรุ่นครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชวาลูกผสมครับ สามใบแดงเพศผู้ คู่นี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ เทาด่าง ด่างปีก ด่างหน้าอก เพศเมียก็เป็นขาวครีมนะครับ คู่นี้ก็แปดใบแดงยกคู่นะครับ แปดใบแดงนกเข้าคู่แล้วพร้อมผสม สนใจก็ทักมานะครับ สวัสดีครับ